แอบซูมลูกหมูทำขนมกินเองตอนเช้า ไม่ใช่ขนมสิอาหารเช้าแซนด์วิช ทำอะไรอะเธอ
แซนด์วิชก็แล้วไส้กรอกก็อ้วนด้วยเดี๋ยวดูดิ
ทำอะไรเธอ
โคตรเยอะ
โคตรเยอะอะ
โคตรละ
โคตรละเลยอะอือหือ อ๋ออ๋ออ๋อ อะไร
นม
นมแก้วใหม่ด้วยแก้วสวยนะเนี้ย
ก็อยากรู้ว่ามันใส่ได้เยอะป่ะ
เยอะไหมเนี่ย
ก็น่าจะเยอะอยู่วันก่อนเราเอาแก้วเต็มเทเข้าไปก็
อ๋อ เอาไข่มาทำอะไรไข่มา
ก็กินได้อยู่
ไข่อะไรนะ ลวกอ่ะ
เอาเราหูถ้ากินไข่ลวกเพิ่มเข้าไปนี่ คุณหญิงลำบากตัวเอง เก่ง
เก่งลูกแม่เก่งเดี๋ยวนี้แม่จะ
ใครๆก็ทำได้นะ
ลูกแม่เก่งค่ะ
เอาไม่ถ้าไม่เก่งก็ปิ้งขนมปังไม่
เออไงต้องปิ้งขนมปังไหมนะคะท่านผู้ชมขนมปังนี้ยากมากเลยนะคะเวลาปิ้งเนี่ย ใครไม่ใช่มือโปรนี่จะปิ้งไหมนะคะ ดูคุณ
พ่อไงทำ
ดูคุณลูกอีฉันค่ะเขาบอกว่าปิ้งยากมาก
กับข้าวเป็น ทำกับข้าวเป็นแต่ปิ้งขนมปังชอบไหม
อ๋อ